แบ่งครึ่งอ่ะ
ลองเช็ดก่อน ลองเช็ดก่อนเลย ออกไหม อันนี้ชุบน้ำธรรมดาใช่ไหม
อืม ชุบน้ำธรรมดา ขัดแล้ว
เป็นไงโอ้ยกดขนาดนี้ดูท่าอืม
ไม่ออก
มือเกร็งกล้ามขึ้นอ่ะ โอเค
นี่นะผ้าไม่ออก
ไม่ออก อ่ะ นะครับ กระจัดคราบนะครับ Super-Clean
ฉีดสโลไม่ทั่ว ถ้าใครงบเยอะนะฮะ แต่ถ้างบน้อยก็ฉีดใส่ผ้าแล้วก็ขัด เอาผ้าหมาดๆมาปั้นให้เป็นรูปเหมือนใบขัดนะครับ
ครับ
นี่
วิธีการขัดที่ถูก
แล้วก็ขัดเป็นก้นหอยนะฮะ
เป็นไงครับ
โอ้โหเป็นไง นี่ โอ้โห
เมื่อกี้นี่เอาผ้าขัดธรรมดาไม่ออกเลยนะครับ
นี่ครับ ไม่ได้มโนนะครับ ใช้จริง
ซื้อจริงด้วยครับเมื่อกี้นี้ เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย
นี่อ่ะ วันนี้ขัดครึ่งหนึ่งพรุ่งนี้ขัดครึ่งหนึ่งก่อน
<laughs> แบ่งครึ่งใช่ไหม
อ่ะ
อืมนะครับ ภาพ
ไม่ได้มโนนะ
ของจริง
ออกจริง